มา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  มามามา มามาแบ่งสาวนะครับ นี่เลยเจ็ดตัวนี้เลยเด้อนี่ มาเร็ว มาลูกมามา เออมา เออมาเออง่ายอย่างนี้ดิ เออถึงแล้ว อยู่ไหมเนี่ย อ่ะอ่ะ โอเคไปลูกไปไป กินยาทีเดียวก็แล้วเรื่อง โอเคเข็มหนึ่ง แป๊บนึงลูกแป๊บนึงมันหิวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย นี่ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ เอออยู่เฉยลูกอยู่เฉย แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้กัดฟันเลยเว้ย โอเคโอเค อ่าเป็น อ่า อันนี้กรอกโอเค มาเข้ามา ไป ลูกตัวผู้หรือมั้ง มา เร็วเร็วเร็ว มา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  มามามา มามา มามา มาเร็ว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 
มันจะโดดขึ้นเนี่ย
ไม่ขึ้นเราต้องจับมา ไปลงไปลงอึ๊บเออ มาลงมาเร็ว มาเร็ว มามา ให้เข้าไป เบาเบาเออไปไปไป ไป ไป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  วันนี้มาขอแบ่งสาวนะครับ มาขอแบ่งสาวจากฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่นะครับ ฝูงใหญ่ก่อนจับต้องคัดลูกเล็ก เข้าคอกเล็กๆก่อน เดี๋ยวเวลาไล่จับนะครับจะโดนเหยียบ เกิดการสูญเสียได้
ขาด เอาเอาเล่นคนละร้อยเอามา
เอา
เอาไหม ตัวนี้ขาดตัวนี้ขาด
เออเออเออ มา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  มาเร็ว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  เด้งหลาย มามามาเร็ว มา รอก่อน ส่ง สวยน้อง
ไปตัวเดียวเนี่ย
ไปซื้อเขาด่า เขาสั่งสั่งอันนี้ไปเลี้ยงเขาขายเขาสั่งออก ไหนมา จับได้ เออ ลองตายนะมึงเนาะ เอา ลูกใคร ไป เออ ไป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  หนีเลยหนีเลย หนีเลยหนีไป ไป มามาออกมาออกมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดด มาไปเร็ว ไปเข้าไป ลงลงลงพวกนั้นมาจากไหน
นี่ไหนอยู่ด้านล่างหมดเลย
มาเร็ว ไปเห็นยัง เห็นยัง อ้าว โดด เออไปโดดมา
นี่ตัวอื่นที่อยู่ด้านล่างหมดเลยนะ
เร็ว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  มามา
สาวเคยมีลูกยังไง
ไม่มี เอ้ยเร็ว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  ลงเร็วลงเร็วมา ไปเข้าไปเร็วเร็ว ไป
ทางขึ้น
ไปเห็นไหมเห็นหมูไหม
อุ้ยตัวนี้
มาเร็ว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  ไปไปไป ไปเร็ว
บุฟเฟ่แบบ
บอกไม่ได้พี่บอก
ออกมันไม่ออกแล้วมันมันปิดอันนั้นด้วยนอกจากมันจะมุด
ไปไป
ด้านล่างมัน
เอ้ยเอ้ย โอ้โหเร็วไป ไป ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว ไปไป ไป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  วันนี้มาบอกมือใหม่นะครับมือใหม่หัดเลี้ยงแกะนะครับสำหรับแกะเลยนะครับ ว่าทำไม ถึงเห็นพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงแกะกันเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับ นี่เลยครับประเด็นหลักๆคือแกะเลี้ยงง่ายครับพี่น้องกินหญ้านะครับกินหญ้าใบต่ำนะครับ กินหญ้าต่ำๆติดดินเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่เดินจะไม่วุ่นวายนะครับสำหรับแกะนะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องถามว่าเออแกะเลี้ยงง่ายไหมนี่ครับนี่อย่างนี้ดูเอาเลยนะครับนี่ กินง่ายๆนะครับผม นี่ครับกินหญ้าต่ำๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับนะ เขาจะกินหัวทิ่มดินเลยนะครับนี่ เขาจะกินแบบนี้ครับเนี่ยเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นชุดของเขานะครับเนี่ย จะไม่วุ่นวายกับใครนะครับ จะไม่สนใจนะครับ พออิ่มเขาก็เข้าร่มไปนอนหิวก็ลงมากินใหม่ครับ อยู่ถ้ามีรั้วแบบนี้ก็จบเลยนะครับผมไม่ต้องไปไหนเลยนะครับนี่ กินหัวปักดินเลยนะครับ ยิ่งช่วงหน้าแล้งนะครับยิ่งยิ่งกินยิ่งกว่านี้อีกครับเพราะว่าหญ้าจะไม่ค่อยเยอะนะครับ หญ้าแห้งฟางแห้งเขาก็จะกินนะครับ ดูเขาเล็มนะครับนี่ นี่ครับเขาจะเล็มแบบนี้เลยนะครับนี่ แบบติดดินเลยนะครับนี่ ดูการกินซะก่อนนะครับนี่ เลี้ยงง่ายครับพี่น้องสำหรับแกะนะ ยิ่งตอนนี้ราคาแรงด้วยใครจะเลี้ยงนี่เตรียมงบไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ แม่นึงก็มีตกมาสี่ห้าพันแล้วนะครับ ช่วงสองสามเดือนที่แล้วนี่ไม่ถึงนะครับตอนนี้ราคาขยับเยอะเลยนะครับผม ก็ดูไว้นะครับว่ามันเลี้ยงง่ายยังไงนะครับสำหรับแกะนะครับนี่กินหญ้าเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่ครับยกเว้นไอ้หน้ามืดผมนะครับมันไปอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้นะครับผมไปทวงมันเนี่ย นี่ครับนี่ โอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าเออแกะมันกินหญ้ากินแบบไหนนะครับ มันไม่ได้เดินไปแล้วก็กินหญ้าเป็นพุ่มอะไรอย่างนี้หญ้าต่ำๆนะครับติดดินนี่กินหมดเลยนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะโอเค มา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  เร็ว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 คอกมาเร็ว
ไปเอาไป ไปไป
มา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  เร็ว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  โอเค ตัวไหนดี
จับอีกรอบ เออเร็วจัง
เปิดดู เปิดเร็ว
มัน
เปิดหมดเลยหนึ่ง
มีตัวไหนเสียแล้ว ขอปิด เปิดบนไหม
หมดเลย สามหนึ่ง
กี่ตัวนะ ตัวนี้ตัวเล็ก
เฮ้ย เปิดเลย
สองกับสาม ตัวเล็กสองตัวใหญ่ตัวใหญ่สามอันนี้ชุดเก่าหรือชุดใหม่ ชุดเก่าชุดใหม่ผสม
เปิดเลย
อันนี้ถ้านับแบบ ไม่รวมตัวเล็ก อุ้ย
เปิดเลย เปิดหมดเลย
ตัวสุดท้าย
โดดลงรถด้อยด้อยคุณมองใหญ่คนประเทศ ไป
ไปโดดเฮ้ยเร็ว
โอ้ยลูกแกะเว้ย
ฮะเร็ว
มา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 
ไอ้เหล็กไปไหนอะ เหล็ก
เดี๋ยวเลี้ยงไปมันก็อ้วนเองแหละ
ไม่ว่าอะไร
มาลูกมามาเร็ว
มาอีสวย
พากันไปทั่ว
มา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 เร็ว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  เนี่ยเนี่ยลูกมา มา
เอาไอ้พวกมันเข้ามาก่อน
ไปให้หัวโตดีน่ะ
ไป
มา
เดี๋ยวจวงอยู่ไหน
มา
เอาไปเลย
มา
ไปหมดแล้ว
โดดตามเขาที่ลูก
ไป
พวกเขาลงแล้วนะที่จะมา
โอ้ตัวนี้ท้องเลย
เขามีคาถา
ไปเออไป
เร็ว
ไปเรื่อยที่พวกหาไม่รู้บ้าน
ไปเข้าคอกลูก
อยากยากอยู่แล้ว
ไปเข้าคอก ร้อยโล
อ่ะโอเค
โอ้ยจะได้สักยี่สิบห้าโลไหมนี่
โอ้ได้ครับได้อยู่แล้ว
มันหนักเด้อมันไม่มีผล
ยี่สิบเจ็ดบวกอยู่แล้วครับอีตัวใหญ่สามสิบกว่าโลครับไม่ไม่ไม่น้อยครับไซส์เดียวกันหมดเลย อีกสามตัวจะเล็กกว่านี้
ฉันเห็นโดดลงรถได้ด้วยบอกสาวเฮ้ยแกะใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่ครับ
โทรไป
โอ้บอกเราโพสต์ปุ๊บนี่